ครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ นำควายนะครับ ซึ่งคลอดลูกนะครับ ช่วงเวลา 14 นาฬิกานะครับ กลับเข้าคอกนะครับ เนื่องจากว่านำช่วงเช้านะครับ นำควายไปนะครับ ไปผูกนะครับที่นานะครับ เพิ่งนำมานะครับพี่น้องนะครับ เป็นตัวผู้นะครับ เป็นลูกตัวผู้นะครับ ซึ่งเดินกระเพกกระเพกนะครับมานะครับ กำลังจะหานมนะครับ ควายจะต้องได้กินนมนะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าควายได้กินในช่วง 24 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีภูมิคุ้มกันนะครับ หรือภูมิต้านทานนะครับกับให้กับลูกควายนะครับ ซึ่งเป็นนมเหลืองนะครับ ควายจะต้องได้กินนะครับ ได้ดื่มนะครับ ก็จะทำให้ควายนะครับ ลูกควายแข็งแรงนะครับ ยังไม่แข็งแรงนะครับ พี่น้องนะครับ ยังกระเพกอยู่นะครับ เดิน แต่ว่าเป็นตัวผู้นะครับ ก็จะหานมนะครับ เพื่อจะดื่มนมนะครับ อันนี้เป็นสัญชาตญาณนะครับของควายนะครับ เป็นตัวผู้นะครับ ก็จะแข็งแรงกว่าตัวเมียนะครับ ควายก็จะตั้งท้องนะครับประมาณ 10 เดือนนะครับ ถ้าหากว่าเป็นตัวผู้นะครับ ก็อาจจะเลยไปประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ พี่น้องนะครับได้ผสมเทียมนะครับ ก็จะทราบนะครับว่าถ้าหากว่าเป็นควายตัวผู้นะครับ ก็จะช้าไปนะครับ หรือว่าจะนานประมาณสัก 15 วันนะครับ ถ้าหากว่าเป็นตัวเมียนะครับ ก็จะตรงนะครับ 10 เดือนก็ 10 เดือนเลยนะครับ ก็จะเป็น 10 เดือนนะครับ หากว่าเป็นตัวเมียนะครับ ส่วนตัวผู้นะครับก็จะเลยไปนะครับ ประมาณ 15 วันนะครับ แต่ไม่เกินรอบ 21 วันนะครับ เพราะควายนะครับก็จะมีสันนะครับ มีสัดนะครับ ก็ประมาณ 21 วันนะครับ ถ้าเป็นตัวผู้นะครับ ก็ประมาณสัก 15-16 วันนะครับ พี่น้องนะครับ ซึ่งจะช้ากว่าตัวเมียนะครับ ครับนี่คือนะครับบรรยากาศนะครับในช่วงเย็นๆนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับหากว่าควายคลอดลูกนะครับประมาณนะครับโดยประมาณนะครับรกก็จะออกประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ3นะครับ 3 ถึง 4 ชั่วโมงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับยังไม่ออกนะครับพี่น้องนะครับรอนะครับต้องรอให้ถึงประมาณ 2 ถึง 3 ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับบรรยากาศ ที่บ้านนอกนะครับหรือบ้านนานะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ครับช่วงนี้นะครับกำลังให้ควายนะครับเล็มหญ้านะครับที่ใกล้ๆคอกนะครับเพื่อจะให้ลูกนะครับดื่มนมนะครับรอรกด้วยนะครับพี่น้องนะครับขอบคุณนะครับหรือน้องควายนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับเป็นตัวผู้นะครับพี่น้องนะครับเพิ่งคลอดได้ไม่ถึง2 ชั่วโมงนะครับได้นำมานะครับ มาที่ใกล้กับคอกนะครับเพื่อจะให้ลูกนะครับได้ดื่มนมนะครับแล้วก็ระมัดระวังไม่ให้สุนัขนะครับซึ่งอาจจะกัดลูกควายได้ก็เลยนำมานะครับครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับรกนะครับก็กำลังจะออกนะครับพี่น้องนะครับก็กำลังจะออกนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ